นี่คือ 5 อันดับสถานที่ท่องเที่ยวที่อันตรายที่สุดในโลก ดูคลิปนี้ให้จบเพราะว่าอันดับสุดท้ายอันตรายมาก คอมเมนต์กันเข้ามาได้ว่าอันดับไหนเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่คุณชื่นชอบมากที่สุด ก่อนไปรับชมกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วขอให้คุณโชคดี อันดับแรกบันไดลอยฟ้าออสเตรีย นี่เป็นบันไดที่สูงชันมาก แถมยังทำให้คุณได้สัมผัสกับบรรยากาศที่มีก้อนเมฆอีก อันดับถัดไปชิงช้าบนภูเขา นี่เป็นชิงช้าที่แขวนอยู่บนขอบภูเขา ชิงช้าที่แกว่งออกไปนั้น จะสร้างความประทับใจให้กับคุณไม่มากก็น้อย อันดับถัดไปการทรงตัวอยู่บนคานกลางอากาศ แน่นอนว่าการที่คุณจะเดินจากจุดเริ่มต้นไปถึงปลายทางนั้น คุณจะต้องเผชิญกับความสูงที่อยู่ด้านล่าง ถ้าคุณใจไม่แข็งพอก็ยากที่จะผ่านมันไปได้ อันดับถัดไปมือยักษ์แกะสลักบนภูเขา ความตื่นเต้นมันจะอยู่ที่คุณต้องปีนป่ายไปนั่งอยู่บนมือนี้ บวกกับความสูงที่อยู่ด้านล่าง บอกได้เลยว่าตื่นเต้นสุดๆ อันดับสุดท้ายสะพานกระจก สะพานแห่งนี้จะสร้างความตื่นเต้นให้กับคุณทำให้คุณรู้สึกเหมือนเดินอยู่ในอากาศ บวกกับความสูงที่อยู่ด้านล่าง แล้วคุณล่ะ ใจแข็งพอที่จะผ่านสถานที่ท่องเที่ยวเหล่านี้ไปได้หรือเปล่า